สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันในการทำคลิปดวง งานเงินความรักประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นคิวของชาว ลัคนาราศีเมษกันแล้วนะคะ ชาวเมษเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดือนสิงหาคมกันแล้วนะคะ ส่งข้อความทักทายกันมาได้นะ สำหรับในเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าพลังงานชาวเมษจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ วันที่ในการแบ่งราศีนะคะ สามารถที่จะคลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ ใครจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะ แอดไลน์มาได้นะคะ N H O I N A หน่อยแน่ค่ะ มาดูใบแรกพลังงานขึ้นมาดีมากๆนะคะ Manifestation โอ้โห มันเป็นพลังงานของ การที่คุณกำลังจะได้รับพรนะคะ คำอธิษฐานของคุณเนี่ยกำลังจะเป็นจริงแล้วนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลกำลังเตรียมการนะคะ ให้กับคุณแล้วนะคะ ความสำเร็จเนี่ยรออยู่อีกไม่ไกลนะคะ รออยู่แค่เอื้อมแล้วนะ ชาวเมษนะคะ intention อะไรที่คุณตั้งใจมุ่งมั่นในการทำนะ เหมือนกับว่าฟ้านะคะ ฟ้าจักรวาลก็เห็นในความพยายามของคุณแล้วนะคะ สิ่งที่คุณพยายามมุ่งมั่นตั้งใจทำเนี่ยนะคะ มันกำลังจะเป็นจริง มันกำลังจะมีหนทางที่ใช่นะคะ มีโอกาสดีๆที่จะเข้ามาเกื้อหนุน คนดีๆที่กำลังเข้ามาเกื้อหนุนมาอุปถัมภ์สนับสนุนในสิ่งที่คุณทำนะคะ พลังงานของ healing อาจารย์รู้สึกว่า มันเป็นช่วงเวลาที่ถ้าเกิดใครที่บอบช้ำนะคะ เจ็บปวดมาในเรื่องของ การไม่ประสบความสำเร็จล้มเหลวอะไรบางอย่างนะคะ เรื่องการงานการเรียนหรือความรักตรงนี้นะคะ กำลังจะมีคนที่เข้ามาช่วยให้คำปรึกษาช่วยดูแลจิตใจ ช่วยให้กำลังใจคุณนะคะ เดือนนี้อาจารย์รู้สึกว่าคุณไม่ได้โดดเดี่ยวนะตรงนี้นะคะ หรือบางคนที่ผิดหวังกับความรักจะมี คนใหม่ที่เข้ามาเยียวยาหัวใจของคุณนะคะ ชาวเมษอ่าโอเคนะ ใครที่อธิษฐานขออะไรไว้นะคะจะว่ากำลังจะได้เป็นจริงในเดือนสิงหาคมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันกับพลังงานจากไพ่ทาโร่นะคะ ขออนุญาตดูให้คร่าวๆนะคะ ใครอยากดูแบบละเอียดสามารถดูได้ในช่องของนรีรดาทาโร่นะคะ อีกช่องหนึ่งของอาจารย์นะ ไพ่ใบแรกคุณได้สี่เหรียญค่ะ ขอดูต่อนะ ห้าถ้วยค่ะ โอ้ มีความเศร้าจริงด้วย นะคะ ถึงได้มีการฮีลลิ่ง มีการเยียวยาเกิดขึ้น Chariot ค่ะ ไพ่ของอัศวิน นี่เป็นไพ่น่ารักน่ารักนะคะ ไพ่เจ้าชายน้อย หกถ้วยค่ะ Devil โอ้ ทำไมถึงเศร้า เจอ Devil เข้าไปเต็มๆเลยนะคะ ชาวเมษ เจ็ดไม้เท้า มีไพ่ของ Judgment นะคะ มีไพ่ของหนึ่งเหรียญ แล้วก็มีไพ่ของเก้าไม้เท้า ขออีกหนึ่งใบนะคะ พลังงานของราชินีดาบ อืม โอเคนะ ตรงนี้นะคะ อาจารย์รู้สึกว่าในช่วงเวลาของเดือนสิงหาคมนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ เอ่อ บางคนนะคะ อาจารย์รู้สึกชาวเมษบางคนเนี่ย อาจถูกหลอกจากคนที่ไว้ใจหรือเปล่านะ ตรงนี้นะคะ หกถ้วยคนใกล้ชิดคนที่ไว้ใจคนที่คุณรักคนในครอบครัวหรือคนรักของคุณก็ได้นะคะ หลอกให้คุณต้อง เอ่อ เสียหายอะไรบางอย่างนะคะ เสียหายเสียใจเสียเงินนะคะ หรือว่าทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้นนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่ามันเศร้ามากๆนะคะ มันมีดราม่าเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ แต่เหมือนกับว่าชาวเมษคุณ คุณไม่อยากที่จะท้อนานเสียใจนานนะคะ ไม่อยากปล่อยให้พลังลบๆเนี่ยมัน มันทำให้คุณต้อง ต้องล้มเหลวไปตลอดชีวิตนะคะ ต้องผิดหวังไปตลอดชีวิต ความว่าอัศวินนะคะ คุณกำลังเดินหน้านะคะ คุณกำลังจะก้าวขึ้นมาใหม่ ลุกขึ้นมาใหม่นะคะ กำลังจะสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เจ็ดไม้เท้านะคะ เป็นไพ่ของความพยายามนะคะ บางคนพยายามกลับนะคะ ลุกขึ้นมาพลิกฟื้นนะคะ ในเรื่องงาน ในเรื่องของอะไรบางอย่างที่มันอาจจะมีการผิดพลาดเสียหายนะคะ ให้มันกลับมาดีขึ้นนะคะ แล้วในที่สุดดูสีฟ้าเปิดทางให้กับคุณแล้วนะคะ Judgment นะคะ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคชะตาของคุณนะคะ กำลังจะพาคุณนะคะ ให้มาพบกับลู่ทางใหม่ๆนะคะ โอกาสใหม่ๆในการแก้ปัญหานะคะ หรือโอกาสใหม่ๆที่คุณกำลังจะเริ่มต้นแก้ไขปัญหาอุปสรรคที่คุณติดขัดอยู่ตรงเนี้ย ให้มันลุล่วงไปได้นะ ใครที่เคยแบบว่าติดขัดนะคะ เรื่องการเงินมานานแล้ว ติดขัดเรื่องการงานธุรกิจธุรกิจมานานแล้ว ตอนนี้ คุณสู้จนแบบว่า ฟ้าเห็นใจในในความแบบความพยายามของคุณน่ะนะ เพราะนั้นตรงนี้ฟ้ากำลังจะเปิดทางให้คุณได้พบกับสิ่งใหม่ๆนะคะ สิ่งดีๆนะคะ เงินก้อนใหญ่การขายที่ขายทางขายมรดกได้นะคะ Judgment หรือเป็นลักษณะของ การที่มีปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างเข้ามาในเรื่องของธุรกิจของคุณอย่างปาฏิหาริย์ทำให้คุณได้เงินก้อนใหญ่นะคะ แล้วคุณก็เหมือนกับมีกำลังใจมากขึ้น พร้อมที่จะลุกขึ้นมาสู้มาลุยกันต่อนะคะ หรือมีคนที่เข้ามา support นะคะ เป็นผู้ใหญ่ใจดี เป็นคนที่ให้กำลังใจคุณนะคะ เป็นคนลุยๆนะคะ อาจจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายก็ได้นะคะ หรือถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะออกแนวห้าวๆแบบผู้ชายนิดนึงก็ได้ กำลังเข้ามาช่วยเหลือนะคะ ทำให้ตัวคุณเนี่ยนะคะ มีคนที่สู้เคียงข้างไปด้วยกันนะชาวเมษนะคะ เดือนนี้ไม่น่าจะโดดเดี่ยวแล้วแหละนะคะ นะ เพราะฉะนั้นการเงินเนี่ยมันจะเริ่มกลับมาดีกลับมามีความมั่นคงนะคะ สี่เหรียญแล้วก็หนึ่งเหรียญตรงนี้ มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่หรือว่าเป็นโชคลาภอะไรบางอย่างเข้ามาด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวดูต่อสิว่า เอ่อ เรื่องงานมีอะไรเพิ่มเติมไหมนะคะ การงานการเงินมีอะไรเพิ่มเติมไหม อัศวินดาบนะคะ เป็นช่วงที่คุณต้องเหนื่อยต้องทุ่มเทนะคะ ต้องสู้ถึงจะสำเร็จนะชาวเมษ Justice โอ้ คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ ใครที่เคยถูกหลอกถูกโกงไปอาจจะรู้สึกว่ากำลังจะได้รับความยุติธรรมนะคะ ใครที่กำลังมีคดีความนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของลิขสิทธิ์ เรื่องมรดก เรื่องอะไรตอนเนี้ยกำลังจะมีการ เอ่อ ไกล่เกลี่ยนะคะ หนึ่งเหรียญตรงนี้น่าจะมาจาก เอ่อ เป็นคำสั่งศาลก็ได้นะคะ ที่ทำให้คุณเงินก้อนโตเข้ามานะคะ หรือได้รับความยุติธรรมในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่นะคะ เพราะคุณเหนื่อยยากมามากนะคะ มันควรจะถึงช่วงเวลาของคุณที่ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีไพ่ของหกดาบนะคะ คุณอาจจะต้องมีการติดต่องานนะคะ เข้ามามีการเดินทางอะไรบางอย่างด้วยนะคะ งานหนักเดินทางเยอะ เดินทางไกลด้วยก็ได้นะคะ ไปตรวจงานไปโปรโมทสินค้าบริการของคุณหรืออะไรบางอย่างนะคะ อืม หรือตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าคุณอาจจะผิดหวังเศร้าๆนะคะ กับความรักของคุณอยู่นะคะ เพราะว่าคุณอาจจะเจอกับคนเจ้าชู้หรือเปล่านะคะ เดวิลมันขึ้นมานะคะ เหมือนกับคุณพยายามแล้วนะคะ พยายามที่จะ ยื้อความรักของคุณนะคะ เนี่ย เจ็ดไม้เท้า แต่สุดท้ายนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณปล่อยนะคะ เก้าไม้เท้า มันไม่ไหวจะยื้อแล้วนะ คุณปล่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าเขายังรักคุณอยู่นะคะ ก็ขอให้เขากลับมานะ ตรงนี้นะคะ ถ้ายังเป็นคู่กันอยู่ ก็ให้ได้กลับมาเป็นคู่กันละกันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเจอคนเจ้าชู้คุณไม่รั้งเขาไว้แล้วนะคะ คุณแบบ อาจจะมีพลังงานชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลเข้ามาด้วยนะคะ ราชาดาบอัศวินดาบตรงนี้นะคะ หรือเป็นรักทางไกลนะคะ หกดาบนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับคุณมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณก็เลยรู้สึกว่า ฉันขอความยุติธรรมกับตัวเองบ้างนะคะ นะ ถ้าเกิดว่าเขาอาจจะเอาเปรียบ ในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ หรือเขาทำร้ายจิตใจของคุณมากๆ จะรู้สึกว่าคุณจะถอยห่างออกมานะคะ หกดาบ ถอยห่างออกมาจากความรักนะ ตรงนี้นะคะ อืม อ่ะ เดี๋ยวดูต่อซิว่าจะยังไง เพราะว่ามีก้าวไม้เท้า มีการบล็อกกันเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นคุณบล็อกเขาก็ได้ Tower โอ้ มันคุยกันแล้วไม่ลงตัวนะคะ ปัญหาต่างๆ นับวันมันยิ่งหนักนะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้ Hangman นะคะ อืม เหมือนกับคุณรอนะคะ ตอนนี้คุณรอว่า โชคชะตาจะพัดพาให้คุณไปพบกับใครนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ของ manifestation นะคะ คุณอาจจะกำลังถอดใจกับความรักครั้งเก่าของคุณที่มันอาจจะไม่โอเคกับคุณมากๆแล้วนะคะ ถอดใจแล้วนะคะ เนี่ยมันมีไพ่ของ Hangman เกิดขึ้น มีไพ่ของก้าวไม้เท้าเกิดขึ้น คุณอาจจะบล็อกเขาหรือเปล่านะคะ บล็อกเขาแบบไม่ไหวแล้วนะคะ ขอให้เจอคนใหม่ ขอให้เจอคนที่ดีกว่านี้นะคะ อารมณ์แบบนี้ก็ได้ จะเจอไหมอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวอาจารย์ขอเก็บไพ่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวไม่งั้นมันจะงงนะคะ ชาวเมษจะเจอไหม เอามาลุ้นกันดีกว่า <laughs> ยังไงยังไงนะคะ จะเจอไหมคะ ชาวเมษ มีไพ่ของเจ็ดดาบ แล้วก็หนึ่งดาบนะคะ ราชินีถ้วยค่ะ อัศวินเหรียญนะคะ อาจารย์ว่า คุณน่าจะเจอนะชาวเมษนะคะ เผลอๆมีคนแอบชอบคุณอยู่นะคะ เนี่ยนะคะ แอบชอบคุณอยู่แล้วเขาเพิ่งจะมาบอกคุณก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นพลังงานชาวธาตุน้ำหรือเป็นชาวธาตุดินนะคะ มีนกรกฎพิจิกมังกรพฤษภกันนะคะ เหมือนคนที่อาจจะคุณอาจจะได้พบเขาหรือเขาอาจจะแอบชอบคุณหรือคุณอาจจะแอบชอบเขานะคะ คนคนนี้เขาดูเป็นคนที่ดูอบอุ่นอ่อนโยนมากๆนะคะ พลังงานของราชาหรือราชินีถ้วยนะคะ ดูเป็นคนที่ดีมีน้ำใจนะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบพูดเพราะนะคะ ดูอบอุ่นดูอ่อนโยน ชาวเมษคุณแพ้ทางคนที่อ่อนโยนใช่ไหม เป็นคนได้แต่งตัวดีดูดีนะคะ อัศวินเหรียญเป็นคนที่เก่งมีความสามารถนะคะ ทำงานหาเงินเก่ง เป็นคนที่แบบรู้จักคิดรู้จักกาลเทศะ มีการวางแผนในการทำสิ่งต่างๆนะคะ เป็นคนที่แบบดูฉลาด แล้วคุณรู้สึกว่าคุณถูกใจ คุณอาจจะแอบปลื้มเขามา หรือเขาแอบปลื้มคนมานานมากก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูต่อนะคะว่าจะยังไง มีไพ่ของสองไม้เท้า มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ กับความรักครั้งใหม่จริงๆนะคะ ตรงนี้ ไพ่ของห้าดาบ เหมือนคุณจะเจอคนที่คุณสามารถคุยได้ทุกเรื่องนะคะ หรือว่า ช่วยคุณในการตัดสินใจนะ ตรงนี้นะคะ หนึ่งดาบแล้วก็ห้าดาบ ว้าว The Star ค่ะ เด็กถือถ้วย โอ้เป็นพลังงานชาวธาตุน้ำจริงด้วยนะ ตรงนี้นะคะ อาจารย์รู้สึกว่าชาวเมษนะคะ คุณมีโอกาสได้เจอความรักครั้งใหม่ ถ้าความรักครั้งเก่าของคุณเนี่ย มันติดขัด มัน toxic คุณก็เหมือนกับขอหยุดความสัมพันธ์ไว้ตรงนั้นนะคะ เยียวยาจิตใจของตัวเองนะคะ ไปต่อไม่ไหวนะคะ แล้วคุณอาจจะได้เจอกับคนใหม่นะคะ อาจเป็นคนที่คุณอธิษฐานขอก็ได้นะคะ The Star นะคะ คนนี้ดูอบอุ่น ดูจริงใจ แล้วก็ดูเหมือนกับว่า ดูเขาเป็นคนดีไม่เจ้าชู้นะคะ นะ อาจจะทำแต่งานหาแต่เงินก็ได้นะคะ เป็นคนที่แบบกตัญญูดูแลพ่อแม่หรืออะไรบางอย่าง นะ ตรงนี้นะคะ แล้วคุณรู้สึกว่ามันมีความหวังอะนะคะ ว่าคุณจะได้มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาต่อไป แล้วคุณถูกใจกับเขามากๆนะคะ เด็กถือถ้วย อืม เขาอาจจะอ่อนหรืออายุมากกว่าคุณเยอะนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาสำคัญน่ะนะคะ เหมือนคุณแบบเข้ากันได้ดีมากๆนะคะ โอ้ยมีลุ้นนะกับความสัมพันธ์ตรงนี้ขอให้ได้เจอกับความรักดีๆนะคะ ชาวเมษนะคะ ใครที่เจอความรักไม่ดีก็ขอให้เจอกับรักครั้งใหม่ที่สดใสกว่าเดิมนะ เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านด้วยที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์หน่อยแน่นะคะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งคือช่องของนรีรดาทาโร่ทายชะตาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาดูพลังงานอีกสามใบนะคะ โอ้ยเห็นไหม Spiritual Union นะคะ นะ ต้องได้เจอกับความรักดีๆ คนที่เข้าใจ คนที่แบบช่วยส่งเสริมเกื้อกูลคุณน่ะนะคะ คนที่เห็นคุณค่าของคุณนะคะ ชาวเมษ Intuition นะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมือนคุณต้องใช้ความรู้ความสามารถเยอะนะคะ ใช้สติปัญญาเยอะมากๆในการแก้ปัญหาในการคิดงาน create งานหรืออะไรบางอย่างของคุณนะคะ Memory of Love นะคะ บางคนอาจจะยังมีความทรงจำกับความรักครั้งเก่าอะนะคะ รักครั้งเก่าคุณอาจจะมีทั้งสุขมากๆ ทุกข์มากๆเลยก็ได้นะคะ นะ เพราะนั้นห้าถ้วยที่ขึ้นมามันอาจจะแบบบางทีนึกถึงความหลังหรืออะไรบางอย่างตรงนี้ก็ได้นะคะ นั้นอาจารย์รู้สึกว่ามันถึงเวลาที่คุณต้อง move on แล้วนะคะ ปล่อยเทียนลอยไปในน้ำให้มันลอยไปเรื่อยๆตามกระแสน้ำนะคะ คุณอาจจะต้อง move on แล้วนะ ถ้าใครเจอความรักที่ toxic ความรักที่ไม่ดีนะคะ แล้ว เอ่อมองโลกในแง่บวกนะคะ ส่งพลังบวกเพื่อดึงดูดความรักครั้งใหม่ที่ดีๆให้เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ชาวเมษนะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ใครอยากเป็นกำลังใจกับอาจารย์ก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจกับช่องของอาจารย์หน่อยแน่ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ